สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม ทาง YouTube ทุกคนทุกท่านครับผม อยู่กับช่องเลือดบ้านนอกครับ เกี่ยวข้าวไปได้สักประมาณไร่เนี่ยครับ งามแค่ ด้านข้างครับ แถวนั้นนี่โดนน้ำท่วมแล้วก็หนูกิน หมดครับ หนูกินหมดเลย ไปนี่ก็ใกล้แล้วครับ ใกล้เข้าไปทุกที ตอนนี้ก็ ตัดเอา หญ้าแพงโกลาที่มันโดนน้ำท่วมครับ ในแปลงนั้น ที่มันไม่ค่อยงามที่นะครับมันสูงพ่องบางอันก็ ออกมาใหม่ครับ ไล่ตัด เพื่อที่ มันยาวครับในช่วงเดือนมกรา จะได้ มีหญ้าให้แม่นายกินครับ ช่วงที่มันเกิด งัวมันเหลือน้อยก็ ดูแลง่ายครับ ยังมีเลือกอยู่นะ เลือกเกาะอยู่ แต่ก็ไม่ค่อยนักนะครับ ช่วงนี้อากาศพลิกมาอุ่น อุ่นขึ้น มีเมฆฝนครับวันนี้ อาทิตย์นี้น่าจะ ฝน มีฝนทั้งอาทิตย์ครับ แต่มันไม่ค่อยนักเท่าใด ตกมาก็ จะได้ดีทั้งที่หญ้า ในเปียครับเพราะว่าผมตัดไปหมดละ พอมันได้น้ำฝนมันก็จะแตกหน่อใหม่ขึ้นมา แต่มันจะเสียแต่ที่เข้าที่เกี่ยวไว้ครับมันจะเปียครับ แต่มันไม่ค่อยตกนัก มันตกแค่ ดินจุ่มตรงหน้าครับ แม่มั่งนี่ก็ต้องประมาณ 3-4 เดือนครับ เช็คดูละ ช่วงนี้งัวก็จะได้ปล่อยเกือบทั้งวันครับ ปล่อยมาเลี้ยงเหลือก งัวมันชอบครับ ชอบเล็ม ช่วงเจ๊ามันก็ได้กิ๋นหญ้าไปละ ตึงหญ้าตึงเพียงแห้งครับ ตอนนี้ควายป่วยครับ เลยกักตึงงัวตึงควายไว้ในคอกเลย เดี๋ยวสัก 2-3 วันครับ เก็บข้าวนี่ออก ก็อาจจะได้ปล่อยงัวปล่อยควายลงไปกิ๋นในต้งนานี่เลย ไปเล็มหญ้าครับ เหลือกขบ โอ้ย มีตึงเหลือก มีตึงแมงงนน่ะ เดี๋ยววันพูกนี่ต้องพ่นยาใส่ตั๋วมันละ พ่นยาใส่ตั๋วงัว มันเป๋นแลงเนี่ยครับ ต้องพ่นไว้ เมื่อคืนเวลายุงไปขบมัน ยุงก็จะต๋ายนะ เดี๋ยว ยุงก็จะโดนยาครับ ต๋ายไปตวย ถ้าพ่นใส่ตั๋วงัว ฤทธิ์ยาจะอยู่ได้ประมาณ 2-3 วันครับ ต้องคอยพ่นใหม่ เวลามันเดินออกมาตังนอก เหลือกเกาะมัน เหลือกก็จะโดนยาไปตวย ก็เป๋นก๋านก๋ำจัดแมลงดูดเลือดครับ ดูดเลือดไปในตั๋ว แต่ถ้าพ่นใส่ตั๋วควายแล้วมันชอบลงน้ำครับ มันบ่ค่อยหื้อเหลือกได้เกาะ พอเหลือกเกาะมันนักเข้านักเข้า มันก็จะลงบวกลงน้ำไป พ่นยาขว้างบ่ได้ครับ ต้องพ่นใส่ตั๋วงัว งัวมันบ่ค่อยชอบน้ำ พ่นใส่ต๋ามแข้งต๋ามขาตี้เหลือกมันชอบเกาะ ประมาณจักเดือน 2 เดือนครับ จะหันผลชัดเจนแล้วว่าเหลือกแมงงนหยังมันหายไป นี่แมงงนดูดเลือดก็ลดไปนักแล้วครับ ลดปริมาณไปนักแล้ว เมื่อก่อนจะนักกว่านี้ หน้าหนาวเนี่ยมันจะเกาะเต็มข้างงัวข้างควายเลย ปล่อยออกมา ช่วงปี๋นี้ครับ หน้าฮ้อนปี๋นี้ ช่วงเดือนเมษานี่ ฉีดยาใส่ตั๋วงัวครับ พ่นใส่ ควายออกมาก็พ่นใส่ตั๋วควาย บางทีมันบ่ได้คอยตบหื้อครับ ก็ต้องพ่นใส่ตั๋วมัน มันจะดูดเลือดได้อยู่ แต่ว่ามันจะต๋ายครับ สำหรับเหลือกแมงงน สำหรับเฟียงแห้ง ฟางแห้งนี่ก็น่าจะได้บ่ค่อยนักครับ เอาดูตังนอกนี่มันเหมือนจะข้าวงามนะ แต่ต๋อนลงไปเกี่ยวแต๊ๆ มันบ่งามเลยครับ มันเป๋นข้าวตี้ตั้งต้นมาจากหลังจากน้ำท่วมครับ ต๋อนน้ำท่วมนี่มันนอนไปหมดเลย ต้นข้าว นอนไปกับกระแสน้ำหมดเลย มันเป๋นช่วงตี้ข้าวก่ำลังตั้งท้องครับ เสียหมดเลย สามส่วนน่าจะได้สักประมาณหนึ่งส่วนครับ แต่ก็ยังพอได้เก็บเฟียงแห้งอยู่ อาจจะต้องได้ซื้อเก็บไว้ครับ ถ้าจะหื้อมันกิ๋นไปเถิงช่วงหน้าฝนปี๋หน้า ถ้าบ่ซื้อก็คงบ่ปอครับ เดี๋ยว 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 ช่วงหน้าหนาวก็จะมีนกยางครับ มาคอยเลี้ยง บางทีมันก็กิ๋นเหลือกอยู่นะ ชอบกิ๋นเหลือกอยู่ แต่ส่วนใหญ่มันจะกิ๋นตั๊กแตนครับ ไปกับงัวกับควาย แล้วงัวควายลัดไปมันจะมีตั๊กแตนบินออก ไผเกี่ยวก่อนก็จะ ป่นหนูครับ ป่นนก นกหนูก็จะ บ่ค่อยได้ลงกินครับ ใครได้เกี่ยวจ้านี่ มีทั้งนกทั้งหนูครับ คอยลุม เพราะว่ามันน้ำท่วมครับ มันก็บ่มีหยังกินเนาะ มันจะลงกินของคนเลย ข้าวโพด ข้าว กินหยังได้มันกินหมดครับ นี่ผมตัดไว้ประมาณ 2-3 วันแล้วครับ ใช้เครื่องตัด เครื่องตัดหญ้าครับ ห่านมาลงหลายรอบแล้ว อากาศเย็นๆ ครับ จริงควายก็ชอบนะ ควายมันเจ็บขาครับ ปล่อยเถอะ มันบ่ค่อยเข้าคอกครับ มันบ่มีหยังเล็ม มันก็ออกมาเดินเล่นสำหรับงัว เดี๋ยวถ้าได้ปล่อยลงต้งก็น่าจะ มีของกินนักขึ้นครับ ถึงหญ้าถึง ต่อเพียงนี่ควายมันจะกินอยู่ แต่ตอนนี้มันจะลมหน่อยครับ เหมาะสำหรับควายนะ ที่ลมๆ หน่อย งัวบ่ค่อยชอบเท่าใด ควายมันจะเอาไว้ต้มบวกครับ แจ่งนี่ ข้าวก็ แก่บ่ค่อยพร้อมกันเท่าใดครับ ก็ยังดีที่มันมีให้เกี่ยวครับ เดี๋ยวคงต้องเก็บก่อน เก็บที่ตัดไว้ก่อน เดี๋ยวห่านจะมาลงครับ <laughs> มาละ ห่านจะมาลงละ เก็บเสร็จก็น่าจะปล่อยควายลงไปเลี้ยงได้ ปล่อยควายปล่อยงัวลงไป แล้วก็ใจ๊ลวดครับ ล้อม เดินไฟล้อมไว้ บิ่งนี่ประมาณไร่หนึ่งครับ ถ้าบ่ใส่หญ้าแพงโกลาก็จะปลูกข้าวโพดไว้ก่อน หว่านข้าวโพด หว่านขว้างไว้ครับ ถ้ารอแค่หญ้าธรรมชาตินี่มันจ้า ขึ้นจ้า แหมเดือนกว่าๆ ครับ ได้หันลูกแม่นายครับ เป๋นบีฟมาสเตอร์นะ ผมผสมไว้ <laughs> หมอมาผสมไว้ ผมบ่ได้ผสมคนเดียวครับ <laughs> ได้หันแน่ครับ ต๋อนนี้ก่ำลังดิ้นเลย โก่งตั๋วเล่นอยู่ในต๊องแม่มันอยู่ อันนี้ก็สูงใหญ่ขึ้นครับ แต่ยังบ่ยาว แต่หื้อรอมันยาวก่อน น่าจะงามกว่านี้ครับ สีมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ครับ สำหรับงัวปู้ นอกนั้นก็ยังเหมือนเดิมครับ งัวสาวตั๋วนั้นก็ยังบ่ได้ผสมเตื้อ ต๋อนนี้ก็ยังบ่ได้ปิดนมเลยครับ มีแต่งานเข้าอย่างเดียวเลย ช่วงนี้ ปวดหัวเหมือนกั๋นครับ ควายก็เป๋นปัญหาตี้เรื้อรังครับ เรื่องแข้ง เรื่องขา เรื่องตี๋นนี่ แต่ก็ยังดีตี้ว่ามันยังพอกิ๋นหญ้าได้ครับ กิ๋นหญ้ากิ๋นเพียงแห้งได้ แต่ต๋อนยืนนี่มีอาก๋านเจ็บชัดเจนครับ บ่ค่อยเดินละ ก็พยายามจะฮักษาคนเดียวก่อนครับ ถ้าบ่ไหวแต๊ๆ ก็คงต้องฮ้องหมอมาผ่อหื้อครับ ก็จะคอยอัปเดตอาก๋านหื้อได้ชมกั๋นในคลิปต่อๆ ไปครับผม ส่วนงัวนี่บ่ค่อยมีปัญหาครับช่วงนี้ สบายๆ ครับ งัวหน้าหนาวนี่มันบ่ค่อยมีปัญหาเลย บ่ค่อยป่วยเป๋นไข้ขาตวยสำหรับงัว แต่ควายนี่ปี๋นี้นี่หลายรอบแล้วครับ ป่วยกั๋นหลายรอบละ หลายตั๋วตวย สองสามตั๋วละ เดี๋ยวต้องทำความสะอาดคอกใหม่ครับ คลิปนี้ก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ ปะกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ